พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้จันทร์ที่ห้าของเดือนสิงหาวันนี้เราก็เดินทางผ่านมาในถนนสี่เลนบายพาสที่จะมุ่งหน้าไปศูนย์ราชการนะครับเรามาจากเส้นทางไอคิวเก่าวันนี้เราก็แวะร้านป๋าน้อยนาตังเหล็กดัดนะ ทั้งสเตนเลสนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าพี่น้องก็ติดต่อ ในเรื่องการทำบ้านนะประตูเหล็กประตูรั้ววัดนะครับทุกประตูวัดอะไรต่างๆป๋าน้อยนาตังนะ อยู่เยื้องๆปั๊มแก๊สนะที่มานะ ปั๊มแก๊สที่จะไปศูนย์ราชการ แล้วก็ออกแยกไฟแดงหนองเต่าป๋าน้อยครับไอโครงการ ที่ป๋าน้อยที่ทำอย่างไม่ว่าแต่ประตูเหล็กดัดหรือว่าจะเป็นสเตนเลสมีในในกี่ราคาแบบไหนอย่างไรบ้างเห็นว่ามีประตูม้วนระบบรีโมท
อ๋อระบบรีโมททำ คืออันนี้ประกอบเองราคาถูกมาตรฐานประกอบตรงก็ได้ประตูม้วนนะครับ
ประกอบส่งก็ได้ประตูม้วนฮะระบบรีโมท
ครับ
มีมีมีหลายรูปแบบให้เลือก
ครับครับ
มีหลายรูปแบบให้เลือก ทีนี้ก็หมายถึงว่าพี่น้องที่สนใจก็โทรตามเบอร์นี้เลยเนาะ
ครับครับ เบอร์นี้เลย
ครับพี่น้องสนใจโทรตามเบอร์นี้เลยครับของป๋าน้อยนาตังนะ ถนนสี่เลนที่จะไปศูนย์ราชการหรือศาลากลางใหม่นะครับจากแยกไฟแดงไอคิวเก่านะที่จะมุ่งหน้าไปหนองเต่าพี่น้องมองดูด้านซ้ายมือนะพี่น้องก็จะเห็นป้ายนะป้ายหน้าร้านนะพี่น้องมองดูด้านซ้ายมือนะครับ ป้ายป้ายทางร้านของ ป๋าน้อยนาตังนะครับ ครับพี่น้องเป็นสามห้องฮะสามห้องพี่น้องเดินทางเข้ามานะ
ไปดูลาย
ครับ
ลายใหญ่
ดูลายมีลายให้ให้พี่น้องเลือกนะมี มีหลายแบบนะหลายแบบลายอย่างสเตนเลสหรือว่าจะเป็น ประตูมุ้งลวดมุ้งลวดเหล็กดัดอะไรมีหมดนะมีมีครบวงจรนะ
ดาว
จะมีอุปกรณ์ทางเลือกนะครับให้พี่น้องได้เลือกนะครับ ไม่ว่าแต่จะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัด นะครับประตูบ้านหรือว่า ประตูรั้ววัดอะไรต่างๆแล้วป๋าน้อยเหล็กดัดท่านก็ ไปทำนะ ทำหลายๆวัดมาแล้วฮะทำหลายๆวัดไม่จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับราคาเป็นกันเองนะครับราคาเป็นกันเอง นะครับเพราะว่าไม่แพง เราจะใช้ในระบบประตูม้วนนะระบบรีโมทนะเสียน้อยนาตังท่านก็รับทำ แล้วก็รับส่งนะครับรับติดตั้งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ มันทันสมัยฮะในระบบประตูม้วนอย่างนี้นะประตูม้วนเนี่ย ประตูม้วนนี่เราใช้ในระบบรีโมทได้นะ
ครับ มีลาย ลายลาย
นี่ลายลายลายหน้าต่างนะลายหน้าต่าง
ลายตามมาชอบ
ตามช่องตามช่องมันก็จะมีหลายรูปแบบถ้าเราเข้ามาเราก็มาดูมีทางเลือกให้นะ มีทางเลือกให้พี่น้องได้เลือกนะว่าเราจะเอาลายไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ มีหลายๆรูปแบบนะครับที่ อของลุงน้อยนาตังนะที่ท่าน รับทำอันนี้ช่างของเรานะครับช่างฝีมือดีนะน้อยนาตังนะครับถนนสี่เลนนะจากแยกไอคิวเก่าเพื่อจะมุ่งหน้าไปศูนย์ราชการหรือแยกไฟแดงหนองเต่านะครับก็อยู่ด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือ นะครับราคาเป็นกันเองนะครับช่วงนี้พี่น้องมีโอกาสก็ผ่านไปผ่านมาก็ติดต่อมาคุยเรื่องราคาได้นะครับ สนใจแล้วค่อยตกลงปรงใจนะครับก็มาดูมาเลือกนะครับไม่ว่าแต่จะเป็นเหล็กดัดหรือจะเป็นสเตนเลสรั้วสเตนเลสมีหลายแบบนะราคามาคุยกันก่อนนะมาตกลงกันมาคุยกันถูกใจแล้วค่อย ว่าจ้างกันครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้ไปถ่ายทำให้ลุงน้อยนาตังนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า เราก็มีโอกาสเราจะมาถ่ายทำให้ลุงน้อยนาตังอีกครั้งครับวันนี้จันทร์ที่ห้าของเดือนสิงหาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee ภาคเช้าขอจบเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับนี่คือบริเวณรอบๆร้านช่างน้อยนาตังครับรับทำประตูม้วนประตูเลื่อนมุ้งลวดเหล็กดัดสแตนเลสครับราคาเป็นกันเอง ครับพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะสร้างบ้านนะครับ มี โครงการที่จะติดตั้งมุ้งลวดหรือว่าติดตั้ง ประตู เป็นประตูเลื่อนประตูม้วนครับ ช่างน้อยนาตังครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นร้านไอ้น้ำ
ครับ ก็เป็น สถานที่ที่อยู่ติดกับ ถนนช่วง บายพาสบายพาส สายเลี่ยงเมืองครับส่งสายเลี่ยงเมืองจากแยก ดูโฮมมาครับพาไปสู่ราชการ ครับเป็นพิกัดที่ตั้งอยู่ เยื้องๆครับ ปั๊มแก๊สนะครับ
ก็สะดวกสบายนะ
มาจากฝั่งโน้นครับก็คือจากแยก ดูโฮมครับแยก ตลาดไอคิวเมืองใหม่ แล้วก็มาเส้น มุ่งหน้าไปทางศูนย์ราชการนะครับไปทางนี้ครับ สังเกตง่ายครับพิกัดที่ตั้งของ ช่างน้อยนาตังครับ อ่าจะอยู่ซ้ายมือครับ ก็ ที่สังเกตเนี่ยก็คือก็ติดกับร้านขายปลีกขายส่งพลาสติกครับ ครับนี่คือร้านน้อย ช่างน้อยนาตังครับ รับทำประตู ประตูสแตนเลสประตูเหล็กประตูบานเลื่อนมุ้งลวดหน้าต่างเหล็กเหล็กดัดทุกชิ้นครับ สนใจก็ แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้ครับนะครับคือช่างน้อยครับ ช่างน้อยของเราอ่าเป็นช่างฝีมือดีครับ ครับนี่เป็น บรรยากาศรอบๆร้านครับ
แต่มันเธอจะได้จุกไข่มุกไว้นะ
อ่าครับ
แต่กี่มือ
ยังไงครับก็วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมเยียนแล้วก็ได้มา ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันครับแล้วครับโอกาสหน้าถ้าเรามีอะไรดีๆนะครับ เราก็จะ มานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee กัน สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ